50 เมตร
สูงลิ่วเลยนะครับนี่โอ้โห นี่ขนาดปลูกระยะตรงเนี้ย น่าจะสัก50 เซนติเมตรเองนะครับนี่ ระหว่างต้นยางนาต้นนี้นะครับนี่มาหาไอ้ต้นประดู่เนาะถ้าเกิดว่าได้ขนาดนี้ทุกต้นนะพ่อเนาะ
วางต้นประดู่ โอ้โหถ้าได้ขนาดนี้ทุกต้นนะ
โอ้
ยาวไปถึงโน่นนะ
สวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านโคกยางนะครับ ผมอยู่กับคุณพ่อสะอิ้งหานประโคนนะครับซึ่งเป็นเจ้าของ ต้นยางนานะครับซึ่งเรียงรายอยู่ด้านหลังนี้นะครับสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมคุณพ่อสะอิ้งครับคุณพ่อปลูกต้นไม้นะครับ ที่อยู่ด้านหลังนี่ก็คือต้นยางนานี่นานหรือยังครับพ่อ
ต้นยางนาเริ่มปลูกเมื่อปีพ.ศ. 2540
แสดงว่าถึงวันนี้ก็เป็นเวลา26 ปีนะครับ
26 ปี รวม26 ปีแล้ว
ครับ คุณพ่อ ต้นไม้ที่ปลูกนี่เป็นเพาะเม็ดเองเลยใช่ไหมครับหรือว่าไปซื้อมาครับ
ครับเพาะเม็ดเอง เพาะเม็ดเสร็จแล้วก็
แต่
ต้นยาวประมาณ50 เซนนะ
ครับ
แล้วก็เอามาลงปลูก เนี่ยต้นนี้ปลูกได้3 ปี
อ๋อต้นนี้ปลูกที่หลังเลยครับพ่อ
เนี่ยต้นนี้ปลูกได้3 ปี
ครับนี่ก็ต้นแรกก็จะเป็นต้นนี้นะครับอันนี้
ต้นแรกต้นปี40เนี่ยต้นแรกเท่านี้
ครับ
มันจะมี
สังเกตว่าจะเป็นด้านหลังนี่ก็จะเป็นวัดนะครับเป็นวัดบ้านโคกยางอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่ง สวนนี้นะครับคุณพ่อบอกว่า26 ปีแล้วนะครับที่ปลูกมานะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวคุณพ่อจะพาเราไปดูนะครับว่า ต้นไม้26 ปีของคุณพ่อนี้นะครับ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ
มันจะมีคะกันไปเนี่ย
ครับ
มีต้นใหญ่ต้นเล็ก
ครับ ต้นใหญ่ก็นี่จะเท่านี้นะครับ
ต้นใหญ่ประมาณ
อันนี้คือต้นใหญ่นะครับ
แต่จะมีใหญ่กว่านี้ จะมีใหญ่กว่านี้อยู่ที่คอกวัว
ครับเดี๋ยวคุณพ่อจะพาเราไปดูนะครับ ระยะห่างนี่คุณพ่อได้วัดไหมครับว่าเท่าไหร่เพราะว่ามันมีบางต้นก็ห่างกันอยู่
ไม่ได้วัดระยะห่างเนี่ย
อ๋อ
ไม่ได้วัดคือกะระยะเอาปลูกไปประมาณ
ครับ
1 เมตร
ครับ
1 เมตรกว่าเนี่ยปลูก
ระยะนี้ก็ประมาณ1 เมตรกว่าๆนะครับคุณพ่อบอกว่าไม่ได้วัดนะครับกะเอาเลยนะครับ
ไม่ได้วัดกะเอา
แล้วก็ปลูกเป็นแถวเรียงเดี่ยวไปนะครับ สภาพป่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ26 ปีนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าดินมันไม่ค่อย
ดินตรงไหนมันงามตรงไหน
ถูกกับพื้นที่ของ
มันแก่นมัน ดินมันแข็งก็เลยมันไม่งาม
ครับ ดินเนี่ยมันแข็งนะครับก็เลยได้ป่าลักษณะเช่นนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าดินที่มันแบบว่า เหมาะๆนะครับต้นยางนานี่ก็เขาก็ต้องการน้ำอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเกิดว่ามันแห้งมันแล้งมากจนเกินไปนะครับ ต้นไม้เขาก็อาจจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นักนะครับ
อันนี้ก็ต้นประดู่
อ๋ออันนี้เป็นต้นประดู่
เสริมประดู่บ้างก็มีต้นไหน อะไรอะ มีต้นประดู่มีต้นสะเดา
ครับ
มีต้นสะเดาแล้วก็ มันจะคือต้นอะไรอ่ะต้นสะแบงวะ
อ๋อมีต้นสะแบงด้วยใช่ไหมครับ
นี่ต้นสะแบง
อ๋อมีต้นสะเดาด้วยมีต้นสะแบงด้วยอันนี้ปลูกที่หลังใช่ไหมครับพ่อ
ไม่ได้ปลูกทีหลัง
อืม
เนี่ยต้นสะแบง อยู่ตามทุ่งนาเราแต่ก่อนนะ
ครับ
แต่ไม่โตเนี่ย
อันนี้กี่ปีครับพ่อ
อันนี้ ให้3 ปี
3 ปีก็ถือว่า ยืดอยู่พอสมควรเลยนะครับ
ก็ 3 ปีเนี่ย
นี่ครับ ครับนี่คุณพ่อ
มัน ยังไม่โต
นะครับอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับ
ต้นนี้ต้นประดู่
ครับ
ต้นประดู่ปี40เนี่ย
อันนี้คือปลูกรุ่นแรกเลย
รุ่นแรกเลย
พร้อมกับยางนาเลยนะครับ
รุ่นแรกเลย
ครับ
ปลูกพร้อมยางนา
ครับ นี่ครับ โอ้สะเดานี่สวยนะครับพ่อต้นนี้
ต้นเรานี่สวย
ให้ดอกหรือยังครับนี่
ดอกแล้ว
ครับ
มีดอกทุกปีเลย แล้วก็มี <coughs> ดอกเข็ม
ครับโอ้เป็นเข็มป่ะครับพ่อนี่
ไอ้ดอกเข็ม
เอ้ยอย่างดีเลยครับ
ต้นเข็ม
ได้หลายชนิดเลยนะครับ
ต้นเข็มปลูกเป็นไม้ประดับ
ครับ โอ้ไอ้ข้างนอกนะครับพ่ออันนั้นเป็นเกิดเองหรือว่าพ่อปลูกครับ
ไอ้นั้น ก็ปลูกเหมือนกันแหละอยู่ข้างนอกแต่ก่อน
อ๋อเป็นไม้เขาเรียกว่าไม้กฐินนรงค์นะพ่อ
คือถิ่นนรงค์
อันนี้กี่ปีครับพ่อ
อันนี้ก่อนนู้นประมาณ ก่อนผมมาอยู่ประมาณปีเลยเนาะ
ปลูกก่อนเลยใช่ไหมครับ
น่าปลูกก่อนเลย
อ๋ออันนั้นเป็นปลูกก่อนนะครับ
คือปลูกเป็นรั้ว
อืม
แต่ก่อนนะปลูกทำรั้วเฉยๆไม่มีอะไร
ครับ
ปลูกไว้
ปลูกเป็นแนวรั้วนะครับโอ้อันนี้ต้นใหญ่นะครับนี่ต้นใหญ่ที่สุดเลยนะครับตรงนี้
ครับนี่ต้นใหญ่
อันนี้น่าจะรุ่นแรกเลยนะครับพ่อ
รุ่นแรกเลย
ครับ
ปี
โอ้แต่มองไปอย่างนี้มันเป็นแถวแล้วมันสวยนะพ่อเนาะ
ครับ
เห็นเรียงรายไปนะครับ นอกจากปลูกต้นไม้คุณพ่อก็ยังทำเลี้ยงปลาด้วยนะครับพ่อนี่นะครับ
ครับเลี้ยงปลา ปลาตะเพียนปลา
โอ้มีปลาตะเพียน
ตะเพียนแล้วก็ปลานิล
ครับ
ปลารวมอ่ะ
ครับ
พวกปลาช่อนปลาดุกอะไรก็มี
ครับมีหลากหลายเลยนะครับนอกจากนี้แล้วฝั่งนู้นก็ยังมีไอ้ เกี่ยวกับการเกษตรแบบ
ทางโน้น
ผสมผสานนะพ่อเนาะ
ฝรั่งทั้งหมด
มีฝรั่งด้วยนะครับ
มีฝรั่งทั้งหมด
มีปลูกตะไคร้นะครับมีกล้วยนะครับ
มีไข่
เนี่ยครับ
มะม่วง
มะม่วงก็มีนะครับ
ต้นมะกรูด มะกรูดก็มี
ครับ โอ้ถือว่าครบสมบูรณ์แบบเลยนะพ่อเนาะ
ครับ พอได้กินไม่ต้องซื้อเขา
ครับ
พอได้กินก็
อันนี้คือได้ขายด้วยเลยไหมครับพ่อ
พระ
ได้ขายด้วยเลยไหมครับ
ได้ขายด้วย
อือหือ
ฝรั่งได้ขายด้วยฝรั่งก็
ครับ ฝรั่งนี่หลายต้นเลยนะครับประมาณสัก โอ้ 50ได้ไหมพ่อ
ผมปลูกแต่ก่อนปี40เนี่ย 500ต้นทั้งหมดอ่ะ
โอ้โห
ผมปลูก500ต้นแต่ว่า ไปถึงนู่นถึงป่านู้นอ่ะ
ครับ
คือตอนนั้น ที่ดินยังไม่แยกกัน
อืม
ยังไม่ได้แบ่งกัน
ครับ
ที่ดินมัน ของผมตรงนี้มัน5 ไร่
ครับ
ก็เลยผมทำ5 ไร่แต่ว่ามันเกิน5 ไร่ทำไปถึงที่ของน้อง
อ๋อมันเกินไป ครับ
ที่ของน้องแต่ว่าพ่อแต่ก่อนพ่อแกให้5 ไร่
ครับ
เฉพาะของผมนี่5 ไร่แต่ที่ผมทำของน้องด้วย
ครับ
เนี่ยจากรั้วต้นกล้วยเนี่ยไปถึงป่านู้นนะ
ครับ ครับ
อันนั้นเป็นของน้อง ทีนี้พอมาแบ่งกันทีนี้มัน ก็เลยต้องเคลียร์กันไป
ครับ
ผมก็ได้4 ไร่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย
ครับคุณพ่อก็ทำ
ก็ปลูก มะม่วงปลูกไอ้ มีมะม่วงมีฝรั่งมีไม้นาอะไรก็มี
ครับ
ผมปลูก
อันนี้คือพ่อได้จ้างคนมาดูแลไหมครับ
อันนี้ผมดูแลเอง
ดูแลเองเลยนะครับคุณพ่อโอ้โหแข็งแรงมากๆเลยนะครับ
ครับ ผมดูแลเอง
สุดยอดเลยนะครับ นี่ครับมีต้นสับปะรดด้วยนะครับ นี่
น่าสับปะรด
เป็นแถวเป็นแนวนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อจะพาไปดูบอกว่ามีต้นใหญ่ๆต้นหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
เดี๋ยวคุณพ่อจะพาเราไปดูนะครับครับ
ต้นยางนาเนี่ย
ต้นยางนาใหญ่ๆนะครับ
ต้นยางนา
โอ้ ผมเห็นแล้วผมมีความสุขมากๆเลยนะครับ เวลาที่เราเห็น ต้นไม้นะครับอ๋ออันนี้ต้นใหม่ใช่ไหมครับพ่อเพิ่งปลูกใช่ไหม
นี่ต้นใหม่2ปี
อันนี้ก็ยางนาเนาะ อันนี้2 ปีป่ะพ่อ
ครับ
2 ปีนะครับ
นี่ผมว่าจะปลูกเสริมไปอีก
ครับ ปลูกแถวเดียวนี่คือมันไม่ได้หนาแน่นจนเกินไปหรอกนะครับ เพราะว่ามัน
ครับ
ไม่มีแถวเบียดซ้ายเบียดขวาเนาะ
มันมีแนวเดียวก็เลย
มันก็จะสามารถ เติบโตได้นะครับ
ช่ว งนี้ มันมีช่องว่าง
ครับ
มันก็เติบโตได้
ครับ
โตไปเรื่อยๆแล้วไม้สักก็มี
ครับ โอ้มีไม้สักด้วยเลยครับพ่อ
ครับโน่นไม้สักทางนู้น
เป็นแถวไหมครับ หรือว่า
มีไม้สักมีประดู่
อ๋อ
อันนี้ก็ปลูกเหมือนกันนะ
โอ้นี่ก็ปลูกใช่ไหมครับ
ครับ
ผมนึกว่ามันเกิดเองเพราะว่ามันไม่ค่อยเป็นแถวเป็นแนวเท่าไหร่
เนี่ยปี 40พร้อมแบบนี้
อือหือ
เนี่ยดูที่มันโต
โอ้โห
ขนาด
ครับ
นี้ประดู่
40ฝั่งนู้นโตมากๆเลยนะครับ
อันนี้ต้นประดู่นะ
ครับ ต้นประดู่นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8มี8ต้นนะครับ ฝั่งนู้นอีกนะครับนุ่นฝั่งนู้นเป็นพุ่มเป็นพวงอย่างเยอะเลยนะครับ
ครับ ทางนู้นของน้องสาว
ครับ ครับ
ของผมจะจากรั้วนี่แหละ
ครับ
ต้นกล้วยประมาณนี้
โอ้สวยสวยนะครับ อันนี้ครับ ดูแถวนี้สิครับ ดูยังไงก็งามครับนี่โอ้โห นะครับนี่ เรียงกันเลยนะครับ ระยะตรงนี้น่าจะไม่ถึงเมตรนะพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้น่าจะ 60 เซน
ไม่ถึงเมตร
น่าจะ60 เซนอันนี้ก็จะกว้างหน่อยเป็นสัก
กว้าง
อาจจะเมตรนะครับ อันนี้ก็จะ70 เซน80 เซนนะครับ คือ อย่างที่บอกครับ คุณพ่อท่านไม่ได้วัดเนาะ กะเอาเลยนะครับ
ไม่ได้วัดคือจะแต่ก่อน มันรกเนาะ
ครับ
เลยตรงไหนว่างก็เลยปลูก
ครับ เนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นต้น
เนี่ย
ประดูนะครับ
เรา เราอันนี้ประดู
โอ้นู่นครับนู่นต้นใหญ่ๆนะครับ
ลูกต้นใหญ่3ต้น
อ๋อมันมีทางไปไหมครับ
เดินมาดู
เดินมาฝั่งนี้นะครับ
เนี่ยไอ้ที่เรียกอะไร
อันนี้จำปาหรือเปล่าครับ
จำปา
โอ้โหนี่ครับต่อไปก็จะหอมนะครับ
หอม
กลิ่นนี่ไม่ต้องห่วงครับต้นนี้นะครับหอมมากๆนะครับ
นี่หอมทั้งใบก็หอม
ครับ นี่ครับท่านเลี้ยงปลาตะเพียนก็จะมากินเอาหญ้าอะไรให้มันครับเนี่ยพ่อ
เอาหญ้าหวาน
หญ้าหวานนะครับอ๋อมันก็กินด้วยใช่ไหมครับ
ครับ กิน กิน
สุดยอดเลยนะครับท่านทำแบบเกษตรแบบพอเพียงในพื้นที่4 ไร่นะครับนี่ มีการเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ
สี่ไร่บ่อไร่
<laughs> บอท่านบอกว่าบอนี่ไร่หนึ่งแล้ว ตรงนี้ก็จะมีการเลี้ยงนะครับเลี้ยงวัวนะครับ
เลี้ยงวัว3 ตัว
โอ้วัวใหญ่นะครับนี่
3 ตัว
ครับตัวใหญ่เลยครับนี่
ตัวนู้น เพิ่งคลอดเมื่อวันที่27 พฤษภาคม
อย่างดีเลยครับ
เพิ่งคลอด
เกษตรนี่ไม่มีทาง สิ้นสุดนะครับขอแต่ว่าเราขยันเนาะ นะครับ
ขยัน
เนี่ยปลูกหญ้าแล้วก็เลี้ยงวัวเนี่ยนะครับนี่ตรงนี้ก็ส่งไปให้วัวกินนะครับ ข้างหลังก็จะมีมะม่วงเราก็สามารถที่จะ เก็บมะม่วงไปกินไปขายได้นะครับ
มะม่วง
ครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เก็บแหล่งอาหารนะครับในยามหน้าแล้งของวัวนะครับก็จะเป็นฟางนะครับ
น่า
นี่ครับคุณผู้ชมนี่
นี่ต้นใหญ่เนี่ย
ครับ
ดูมันงาม
ครับนี่ครับ
โอ้สูง30 เมตรดู
โอ้โหนี่
นี่3ต้นนี่ใหญ่
โอ้ใหญ่มากๆเลยนะครับนี่ อันนี้คือสมศักดิ์ศรีของยางนาอย่างแท้จริงเลยนะครับเพราะว่า ต้นเขาสูงใหญ่นะครับนู่นนะครับ
30-40 เมตรหรือมั้งเนาะ
30-40 เมตรแล้วนะพ่อเนาะ
น่าจะถึง
โอ้โห งามมากๆเลยนะครับนู่น
น่าจะถึงเผลอ50ด้วยหนูถ้าถึงยอดนะ
ครับ
เผลอ50 เมตร
สูงลิ่วเลยนะครับนี่โอ้โห นี่ขนาดปลูกระยะตรงเนี้ย น่าจะสัก50 เซนติเมตรเองนะครับนี่ ระหว่างต้นยางนาต้นนี้นะครับนี่
วางต้นประดู่
มาหาไอ้ต้นประดู่เนาะ
ต้นประดู่ เนี่ยปลูกพร้อมกันแหละแต่ว่าอันนี้โตกว่า
ครับ อันนี้จากมือของคุณพ่อสะอิ่งเลยนะครับโดยตรงเลยนะครับ
ครับ แท้ๆเลย เนี่ยมันปลูก
คุณพ่อภาคภูมิใจ
ถ้าดินมันงามเนี่ยมันจะไล่ต้นเท่านี้
ครับ ครับ
คือ ถ้าปี40น่ะมาถึง66เนี้ย
ครับคุณพ่อภูมิใจในต้นไม้ของคุณพ่อไหมครับ
ผมภูมิใจมากเลยว่า ได้ปลูกแล้วมันร่มรื่นมันเย็น
ครับ
เพราะว่าสมัยก่อนมัน เขาเรียกว่าโคกยาง
ครับ
โคกยางคือว่าต้นยางโอ้โหนั่น เมื่อต้นโน้นนะ
ครับ
ถ้ามันอยู่นะ ต้นโน้นอะ
ครับ มีอยู่ต้นหนึ่งครับพ่อ
อย่างนาคือว่าสี่คนโอบอะ
ผมไปวัดวันนั้นได้660เซนครับ
น่ะ
ครับ
นั่นแหละน่ะต้นดั้งเดิมแต่มันเกิดมา
อ๋อแสดงว่า
ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เพราะผมมาอยู่ที่นี่ปี05น่ะ
โค อืม
ปี05เนี่ยผมมาอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วก็ต้นไม้เห็นต้นไม้แล้ว มันก่อนเท่าไหร่ไม่รู้
โอ้แสดงว่าโคกยางนี่อาจจะมาจากต้นไม้ต้นนั้นใช่ไหมครับเพราะว่ามันมีเป็นต้นยางใหญ่
ครับคือ ไม่ใช่เฉพาะต้นนั้นคือตรงเนี้ยต้นยางทั้งนั้นเลยแล้วใหญ่กว่านี้
โอ้
ลองคิดดูดิใหญ่กว่านี้
มีหน้าล่ะเขาชื่อโคกยางนะพ่อนะ
ครับ หน้าบ้านผมตรงเนี้ย
ครับ
ต้นยางเต็มเลยประมาณสี่คนโอบอะ
อืม
ต้นยางนู่นสูงกว่านี้สูงกว่า
ครับ
เกือบ100 เมตรมั้งผมว่านะ
โอ้โห
ความสูงอะ
นี่ครับเดี๋ยวผมจะ
สมัยก่อน
ให้ดูนะครับนี่ แถวเนี้ยบ้านโคกยางนะครับเนี่ยผมเพิ่งสังเกตว่าชื่อโคกยางมันมาจากต้นยางนานี่เอง
มาจากต้นยางนาคือ้
โอ
มีแต่ยางนาเต็มเลย
เนาะ นี่ครับ
ต้นยางนาต้นประดู่ต้น อะไรตะเคียนไม่คือไม้แบบเบญจพรรณน่ะ
ครับ
เป็นป่าเบญจพรรณเลยทุกอย่างมีหมด
สวยมากเลยครับแถวนี้เนาะถ้าเกิดว่าได้ขนาดนี้ทุกต้นนะพ่อเนาะ
โอ้โหถ้าได้ขนาดนี้ทุกต้นนะ
โอ้
ยาวไปถึงโน่นนะ
น่าจะโอ้โห
ความยาวเหรอ
สุดยอดเลยนะครับ
โอ้
อันนี้มันประมาณกี่ต้นครับพ่อ
ผมว่า
กะดูสัก50ได้ไหมพ่อ
ประมาณนั้น
ครับ
มา 60ต้นได้
ครับ สุดยอดเลยนะครับโอ้ผมเห็นต้นไม้แล้วผมชอบ
50 60 ถ้าต้นเล็กต้นใหญ่ โดยประมาณ
คุณพ่อครับทุกวันนี้คนก็เริ่มมาปลูกต้นไม้แล้วคุณพ่อมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ถ้าคิดได้ว่าจะอยากจะปลูกก็ ให้รีบปลูกเลยนะ
อืม
ถ้าต้องการยางนาลูกมันนะหรือ
ครับ
ถ้าใครต้องการก็มาหาผมได้
อืม
ผมจะขุดไว้ให้
อืม
เนี่ยต้นเล็กๆนี่
ครับอ๋อคุณพ่ออยู่ที่บ้านโคกยางนะครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
มันงอกขึ้น เนี่ย ปลูกได้ผมจะเก็บให้
อ๋อคุณพ่อเก็บให้เลยใช่ไหม
ผมจะเก็บลูกมันให้
นี่ครับต้นเล็กๆนี่นะครับครับ
เอาไปเพาะเองก็ได้แล้วก็จะเก็บใส่ถุงไว้ให้เนี่ยลูกมัน
นี่ครับ โอ้คุณพ่อทั้งปลูกต้นไม้แล้วก็ใจดีด้วยนะครับนี่ ใครต้องการก็เนี่ยครับบ้านคุณพ่ออยู่ข้างวัดเลยนะครับ ข้างวัดบ้านโคกยางเลยนะครับเนี่ย
ทางวัดติดกับวัดเลย
โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยครับ สุดยอดเลยนะครับอ่ะโอเคครับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณคุณพ่อสะอิ่งนะครับอย่างสูงยิ่งเลยนะครับ
ครับครับ ครับ
พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ